สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับนะครับ คนบ้านนาอยู่ ทงคือเก่านี่แหละพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ออกมา ส่องเบิ่งไอ้ เรียกว่า ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้อง ก็มาปลูกผักครับพี่น้องปลูกผักปลูก ทุกอย่างครับมื้อละต้นเนาะ ครับพี่น้อง อันนี้ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือ ป่า อ่า หญ้าหางกระรอกเด้อพี่น้อง มีทั้งต้นแห้งแล้วก็บางต้นมันก็เขียวอยู่นะครับอันนี้ต้องได้จูดพี่น้องครับ สิได้จูดอยู่อีกจัก จักหน่อยนี่ล่ะครับถ้าให้ ถ้าให้น้าเพิ่นว่างก่อนเพราะว่า น้าเพิ่นสิพาจูดพี่น้องครับ เอาพี่น้องมื้อนี้มาหลักๆเลยก็สิมาพู้นป่ามันของน้าพี่น้อง มา เอ่อตัดลำมันนะครับเตรียม ที่จะปลูกนี่แหละพี่น้องเตรียมที่จะปลูกใน ป่านี่ล่ะป่าป่าป่าอั่นไร่หางกระรอกนี่แหละต้องไถก่อนเนาะไถเอ้ยต้องจูดหญ้า แล้วก็ท่าฝนพี่น้องน่าสิพู้นละประมาณเดือนหกเดือน เดือนห้าเดือนหกเนาะพี่น้องครับ อันนี้เป็น ปุ๋ยพี่น้องนี่นี่ปุ๋ยที่ว่าอั่น ใบ ใบอิหยังก็ใบจามจุรีเออใบจามจุรีพี่น้องครับ อันนี้ก็คือ เป็นปุ๋ยชั้นชั้นดีอยู่ชั้นดีเลยแหละพี่น้องครับ เดี๋ยวคนบ้านนาก็สิไปโพะไว้นำเอ่อกอกล้วยกอหยังพี่น้องครับเพราะว่า อันนี้ให้มันย่อยสลายเป็นอินทรีย์ไปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับช่วงที่มันหลายก็คือช่วงนี้แหละพี่น้องช่วงฤดูใบไม้ผลินี่แหละนะครับ ช่วงนี้หลายนะครับเดี๋ยวคนบ้านนาก็สิ เก็บเอาจากช่วงนี้ไปนะครับก็สิกวาดเอาแถวนี้แหละพี่น้อง แถวนี้ก็สิกวาดเอาหมดละอยู่พู้นน่ะลงไปข้างล่างก็มีพี่น้องครับ ทางพู้นก็มีเดี๋ยวคนบ้านนาก็จั่งสิค่อยๆกวาดไปพี่น้องครับ อ่ะ อันนี้ก็คือ มาทักทายกันตอนเช้าพี่น้องปกติมาฮอดก็ลงไม้ลงมือเลยครับ อ่าแปลงผักพี่น้องครับมื้อนี้ก็ทักทายจักหน่อยเนาะ นะครับบ่ค่อยได้ทักทายเนื่องจากอากาศดีพี่น้องมื้อนี้แดดบ่ออกเดะ สังเกตบ่ครับแดดบ่ออกเลยนะครับ ท้องฟ้าโปร่งปกติเลยครับพี่น้อง โอเคพี่น้องเดี๋ยวคนบ้านนาก็สิรดผักเสร็จ จากนี้เสร็จก็สิไปรดคันนาเพราะเมื่อวานคันนาบ่ได้รดเลยนะครับ รดตั้งแต่ซุมเป็นทางลงนะครับส่วนบักอือรดแล้วเว้นไว้มื้อหนึ่งครับเพราะว่าถ้าเรารดทุกมื้อนี่ บ่ไหวครับบ่แม่นว่า มันสิเปียกอิหยังเดะคนรดนี่บ่ไหว นะครับเบิ่งภาพรวมมันก็ไปได้อยู่พี่น้อง นะครับแต่ว่า อืม มะเขือเทศพี่น้องมันเกิดจาก หนอนหรือหยังนี่เป็นลายๆนี่นะครับ นี่ เป็นลายๆนี่คือคือหยังบุบ่รู้น่าสิเป็นพวกหนอนพวกหยังเนาะ พวกตัวหนอนน่ะ มากินพี่น้องครับ ก็ได้ได้ส่ำเอาพี่น้องเพราะคนบ้านนาตั้งใจ คือมาปลูกเพื่อเรียนรู้นะครับ ปีนี้ได้กินก็ดีบ่ได้กินก็ถือว่าเรารู้ว่า อิหยังแหน่ที่เป็น อุปสรรคเนาะศัตรูพืชจั่งซี้เราสิได้เห็นเด้พี่น้องปีนี้ล่ะ นะครับปีหน้าก็จั่งค่อยค่อย อ่าเรียกว่าวางแนววางระบบหัดเฮ็ดอั่นพวกที่มัน ใช้ ยา ใช้ ยาคนบ้านนาก็อยากเน้นพวกเอ่อ ยายาที่เป็น เขาเอิ้นอิหยังพี่น้องเป็นชีวภาพติพวกที่มันเฮ็ดเองตามธรรมชาติแหม อย่างเช่นพวกใบยาสูบพวก อ่าซันไลต์พวกอิหยังที่มัน อ่าบ่แม่นเคมีโดยตรงที่เขาขายตามท้องตลาดเนาะ เดี๋ยวคนบ้านนาก็สิฝึกไปเด้อพี่น้องอันนี้ จ่าว่าสิเฮ็ดค้างให้เพิ่นตั้งแต่เพิ่นทันได้ออกดอกพี่น้องจนตอนนี้ออกดอกแล้ว จักสิได้เฮ็ดบ่เฮ็ดเด้อบัดนี้ เดี๋ยวคนบ้านนาหดผักก่อนพี่น้องจั่งว่ากัน เอาพี่น้องครับ พี่น้องเห็นเม็ดมันบ่นี่ อันนี้เป็นผักชีผักชีลาวเด้อพี่น้อง คุณบ้านนาหว่านไว้หลายเติบนะครับ แต่ว่าเห็นเม็ดมันลอยอยู่แหม นี่เห็นบ่พี่น้องครับ มันลอยอยู่เหนือดินเนาะ นะครับบางบางอันก็อยู่เหนือดินเลยเด้พี่น้องครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยว เดี๋ยวคนบ้านนาสิเอา ใบ จามจุรีนี่ครับกับไผ่นี่ คลุมอีกรอบหนึ่งเนาะบ่รู้ว่าสิมี มีผลเรื่องเชื้อราบ่นะครับ แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่ามันมันมันลอยโพดแหมพี่น้องนี่เห็นบ่ ยามันบ่ยามันบ่ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ยามันบ่เกิดแหมพี่น้องเพราะมันลอยเดะ สมมุติถ้ามันแตกรากนี่มันก็ สิลงไปบ่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว คนบ้านนาขอคลุมอีกนิดนึงครับเพื่อความชัวร์นะครับเพื่อความชัวร์ ว่าถ้าเกิดมีหยังมาปกมาหยังมันอาจสิ เกิดความชุ่มชื้นแล้วก็อาจสิ อ่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะพี่น้องครับ งอกเร็วขึ้นเนาะเดี๋ยวลองเบิ่งพี่น้องครับ โอ้เทิงเสี่ยงจะเสียเม็ดพันธุ์เด้อบาดนี้นี่นะครับแต่ว่าก็อยากลองเบิ่งพี่น้องครับ เอาพี่น้อง บ่ลองก็บ่รู้ครับได้บ่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งเด้อพี่น้อง คนบ้านนาคลุมด้วยจามจุรีกับ ใบไผ่พี่น้องครับเบิ่งว่า โอกาสเกิด สิดีขึ้นบ่และเทิงช่วงนี้มันหน้าร้อน สาเหตุที่กล้าคลุมเพราะว่ามันหน้าร้อนพี่น้องครับคลุม คลุมหน้าดินไว้บ่บ่ให้ไอ้ความร้อนมันระเหยเร็วเนาะ นะครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวจะมาลุ้นกันพี่น้องเดี๋ยวคนบ้านนาหดน้ำซ้ำอีกจักรอบหนึ่งก่อนพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับ หดผักเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องพูน นะครับเสร็จทุกแปลงแล้ว วันนี้เราก็เอา ใบไม้ครับ ใบไม้ไปคลุม คลุมผักที่อยู่หลังคูเนี่ยพี่น้อง เพราะว่า ผักที่อยู่หลังคูมัน มันเริ่มใหญ่แล้วพี่น้องครับสามารถคลุมได้แล้วนะครับ ไปพี่น้องไปลองคลุมเบิ่งนะครับ ปกติ อยู่นี่กะ กองซุ้มกันทิมไว้แล้วพี่น้องบางที่กะเผาเนาะ แต่ว่าปีนี้บ่เผาเด้อพี่น้องบ่เผาแล้วกะ บ่กองซุ้มกันไว้ บางที่ซุ้มกันไว้พูนทอดหน้าฝนพู้นแหละพี่น้องมันจังสิได้ประโยชน์นะครับ ปีนี้เฮาจัดเต็มเนิ่นๆเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ ได้ประโยชน์แท้นะครับ คุ้มหน้าดินนี้ไว้กะซอยให้การ ระเหยของน้ำนะครับซาลงพี่น้องแต่ว่าหญ้าเด้อ หญ้าก็สิค่อยๆ จัดการไป มือละนิดมือละน้อยพี่น้องเฮ็ดมือเดียวบ่ได้นะครับ คนบ้านนา อ่าหลายๆแปลงผักที่อยู่ในหั้นน่ะคนบ้านนาก็ บ่ได้เฮ็ดมือเดียวพี่น้องครับใช้เวลา หลายอาทิตย์นะครับ กว่าที่เป็นรูปเป็นร่างนะครับในการ เอ่อเขาเอิ้นอิหยังก่อนพี่น้อง ในการที่จะไอ้ อ้าวเล็กตัวนี้ ในการที่จะไอ้เขาเอิ้นกำจัดหญ้าพี่น้องมัน มันคือข้าวแหละพี่น้องแต่ว่ามันก็คือวัชพืชเนาะเพราะว่าเราปลูกไป เราปลูกข้าวโพดปลูกผัก ข้าวก็คือวัชพืชพี่น้องครับแต่ถ้ามื้อใดเรา ปลูกข้าวพวกนี้ก็คือวัชพืชครับ อ่ะนะครับ ใส่ไปก่อนนะนะครับเดี๋ยวคนบ้านนาคลุมหญ้าแป๊บหนึ่งพี่น้องครับเพื่อที่จะ ไปคุ้ม คุ้มฟางพวกนี้แป๊บหนึ่งครับ โอเคพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ไปก่อนครับมื้อละนิดมื้อละน้อยเดี๋ยวคนบ้านนาก็สิไปเอา ค้างมานี่ เอาค้างมาสักค้างไอ้ มะเขือเทศ มาที่เป็นไม้ ไม้กฐินเก่าที่ตัดทิ้งไปแล้วครับบัดนี้ป่านนี้แห้งบ่รู้ว่าโขงหรือยังเดี๋ยวไปเบิ่งกันจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับอันนี้คนบ้านนาก็สิค่อยๆคุ้มไป นะครับมือละนิด มือละน้อย นะครับเดี๋ยวมันก็หลายขึ้นไปเองนะครับ ท้ายที่สุดพวกนี้ก็สิ อ่าเขาเรียกว่าเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดเวลาหน้าฝนมานะครับตากแดดโดนๆมันก็สิแห้งกรอบไปนะครับบัดนี้ถูกฝน พอถูกฝนปุ๊บเปื่อยมันก็กลายเป็น ชั้นดินไปครับก็เป็นการ อ่าเขาเรียกว่า สร้างหน้าดินเนาะน้อง สร้างหน้าดินเพื่อปลูกพืชรุ่นต่อไปของคนบ้านนานะครับ ตรงนี้ คนบ้านนาถึงได้ตั้งวางแผนไว้ว่าสามปีนะครับกว่า กว่าที่เป็นรูปเป็นร่างนะครับ คันคูนี่ก็น่าสิใหญ่กว่านี้แหละพี่น้องอันนี้ก็คือแค่เริ่มต้นครับ เป็นไปได้ก็อยาก อยากอัดคันคูเข้ามาให้ใหญ่กว่านี้สามารถปลูกพืชได้หลายกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับหรืออาจจะเป็นเฮ็ดเป็นโดมเป็นอุโมงค์ไปเลยนะครับ เพื่อที่จะปลูกพืชอันนี้ถ้าเป็นเฮ็ดเป็นโดมเป็นอุโมงค์ได้นี่มองเนี่ยสามารถปลูกถั่วปลูกแตงได้ตลอดทั้งปีเลยเด้พี่น้องนี่อันนี้คือแผนคนบ้านนาไว้คร่าวๆนะครับเป็นบ่เป็นจังไดได้บ่ได้จังไดก็จังว่ากันพี่น้อง อ่ะพี่น้องครับ มาซองเบิ่งกฐินที่เฮาตัดไว้ ครับมีหลายกองอยู่พี่น้องอันนี้ก็กองหนึ่งเนาะนะครับ อ้าวต้นกล้วยคนบ้านนาว่าที่ไปใช้ประโยชน์ลืมเลยตัวนี้ นะครับลืมข้าวไปเลยว่าต้องเอาไปใช้ประโยชน์ อ่ะนี่กฐินพี่น้องครับ กองนี้ก็ แห้งดีได้ครับกลัวกำลังจ่อพอดี นะครับส่วนทางนี้ โอ้ทางนี้ก็แห้งดีคือกันพี่น้องมาเบิ่ง ครับ ถือโอกาส มาเบิ่งต้นกล้วยนำเลยพี่น้องบ่ได้มาส่องเบิ่งหลายมื้อแล้ว ครับเพราะว่ากล้วยเราต้อง มีการแต่งจักหน่อยเด้อนี่ โอ้โห บ่ได้แต่งเลยพี่น้อง บ่ได้แต่ง หลายใบแล้วครับอันนี้ก็จนหักแล้ว โอเคพี่น้องครับ โอ้บ่ได้มาส่องเบิ่งเลย หลายอาทิตย์พี่น้องครับ โอ้กำลังพอดีใส่ตัวนี้พี่น้องครับนี่นี่กำลังแข็งปึ๊กเลย เดี๋ยว เดี๋ยวกล้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาแต่งอยู่พี่น้องอีกนิดนึง เอาภารกิจหลักก่อน โอ้กฐินตัดไปพี่น้อง แป๊บเดียว ยาวอีกแล้วเป็นฮอดหมากมันโอ้ จัง ต้องได้มาตัดอยู่เรื่อยๆเด้อพี่น้องนี่อันนี้ก็เป็นหมากแล้วนี่ สิได้โละอีก โอ้อันนี้งามพี่น้องเดี๋ยวเอากฐินชุดนี้เลย งามแห้ง พอดีเลยนี่ล่ำกำลังพอดีเลยพี่น้อง เดี๋ยว มาเห็นกฐินในซุ่มที่มันใหญ่พี่น้องนี่ ซุ่มมันใหญ่แล้ว เขาก็จัดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่ เป็นปลาเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกรวมถึงเล็บแมวนี่พี่น้องครับเดี๋ยวค่อยมาหน้าโละแป๊บหนึ่งก่อนพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับ เสร็จแล้วครับพี่น้องครับสำหรับค้าง อ่าเขาเรียกว่า ค้างมะเขือเทศเนาะสำหรับคนบ้านนา เฮ็ดเป็นค้างแรกครับ ค้างแรกเลยนะครับ แบบ คือนี่ล่ะเอาแบบ คิดเอาแล้วพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันมันเป็นจั่งซี้บ่เนาะคนบ้านนาลองทดสอบเบิ่งนะครับ บ่รู้ว่าจริงๆแล้วมันต้องเป็นแบบนี้หรือว่าเป็นแบบใดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อันนี้เป็น เป็นครั้งแรกนะพี่น้องที่ที่คนบ้านนาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเป็นจั่งใดครับ
คือจั่งฟ้าสิสิ้น คือจั่งดินใกล้สลาย
ป๊าดจนปลวกขึ้น อันแบบใดเอาถิ้ม
ฮะ
แบบใดเอาถิ้มแบบใดเอาไว้
ซุมนี้แหละเอาหมด
เอาหมดเลยแม่นบ่นี่
จ้ะเหลือซุมน้อยๆซุมจั่งซี้ดอกสิเอาถิ้ม
อืม
ซุมที่ตัดให้นี่ได้ได้หมดเลย
อือๆ
จ้ะผู้เอาบ่เป็นก็ <laughs> เอาหมดแหล้วผู้เอาบ่เป็นก็ได้น้อยๆจั่งซี้เราเอาถิ้มตัดกว้างยาวๆก็บ่
อ๋อ น้าจ่งไว้สามลำติ
จ้ะ
สาม สามต้น
จ้ะ
บางอันก็สองเพราะว่ามันเกิดสอง
แม่น จ้ะบ่มันก็หลายอยู่เดะบางอันที่ที่มันเหลืออันนี้มันคือมันบางต้นบ่สมบูรณ์น่ะนะต้นใดมันสมบูรณ์มันก็ขึ้นหลาย
อ๋อ หลักๆเราเอาไว้สองหรือสาม
จ้ะประมาณนี้จ้ะไว้สองไว้สามนี่แหละถ้าถ้ามันสมบูรณ์เราก็ไว้สาม
สามกอ อืม
อันนี้เราก็
อันนี้หัวนั่นแม่นบ่นี่
ก็เหนียวหัว
อืม
<laughs> เออ
จัก จักเดือน มันอันนี้จักปีแล้ว จักเดือน
ได้แปดเดือนเนาะ
แปดเดือน
จ้ะ
แปดเดือน ปลูกตอนเดือนใดนี่
ปลูกกลางเดือนพฤษภา
กลางเดือนพฤษภา
แปดไป
นี่เดือนกุมภาเนาะ พฤษภากับเดือนหก ก็เป็นหกบวกสอง แปดเดือน
จ้ะ
เกือบแปดเดือน เพราะ
บ่
กุมภาเราเพิ่งเริ่ม
แม่นจ้ะบ่ทันได้เตรียมแปดปานใด
อืม ตัดออกแล้วก็กู้เลย
จ้ะ
แต่ว่าบ่ได้ อั่น บ่ได้ขึ้น บ่ได้สูบน้ำใส่อีกแม่นบ่
บ่
คือเห็น อั่น สาครสูบน้ำใส่ก่อน ก่อน อั่น ก่อนก่อนกู้
เขาอันบางอัน อันเขามันว่ามันแก่นมันเลยสูบใส่ให้รถมาดูด
อ๋อ บ่ได้มีประสงค์อื่นแม่นบ่ ว่ามันแจ่นโพดแม่นบ่
จ้ะ บ่อันนี้อันนี้ดูดได้อยู่นี่
อ๋อ อันนี้ของเรามันดินมันพลอยเนาะ
จ้ะ เอาเดี๋ยวให้
เออ ดินพลอย
บ่มันก็เลยแล้วก็ปลูกมันดูดไว้จ้ะ
โอเค
อันนี้เป็นตมบ่ซื่อดอกมันเป็นอันดินโอบซื่อดอกมันบ่มีตัวปลวกดอก
อืม
เราโยนไปโยนมาเดี๋ยวมันก็ออกเออกองไว้มื้อนั้นมันค่อยสั่นยังอยู่มันสิบ่แล้ว
อืม
มันสิบ่แล้วง่าย
กอง กองไว้แล้วก็จั่งไปซันเทื่อเดียวเพราะว่าซันเราซันมื้อรุ่นก็ได้
จ้ะ แม่น
ว่าแต่ออกจากไร่ก่อน
จ้ะ
อ่า โอเค
มันจั่งค่อยอั่นบ่เสียเวลาเรา
อืม
คือไปเราเมี้ยนออกจากให้มันหมดจั่งซี้นะ
แต่ แต่ว่าน้าก็ตัดเร็วเดะเนาะ
จ้ะ
มื้อเดียว
ไฟไฟนี่ว่าสิไว้ต้นตะโกนี่ล่ะ
แสดงว่าอันนี้ก็สิบ่ายโมงบ่ายสองก็สิแล้วแล้วนี่ หรืออาจจะสิเที่ยงด้วยซ้ำ เพราะนี่เพิ่งห้าโมงมั้ง ไปขนซอยน้องนนท์ก่อนบัดนี้
จ้ะ
เที่ยวแรกเนาะน้องนนท์นี่ นะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นการขนกุอิหยังก็เก็บลำมันติน้องนนท์
เก็บ
อ๋อ เที่ยว เที่ยวหนึ่งน้องนนท์ได้จักข้อง
สี่ครับ
สี่
แต่เก็บมาสาม
สามแล้วเนาะ
สิออกไปเก็บซุมนั้นครับ
สี่ โอ้ แม่น เอาพี่น้องครับ พูน น้องนนท์อยู่ ไกลพุ่นครับพี่น้องครับ เอาจากไขมัน อยู่ทางหลังพุ่นเด้พี่น้อง อยู่ทางหลังคนบ้านนาพุ่น นะครับเป็นไร่ของนานะครับ ก็สิเอาไปไว้ อยู่ห่ม ห่มไม้พี่น้องครับห่มไม้แถวๆ ต้น เอ่อจามจุรีนะครับ เพราะว่าตรงนั้นมันห่มดีนะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดจั่งไปเบิ่งกับน้องนนท์ครับ ฤดูแล้งเด้อพี่น้องใบไม้ก็สิหล่นเต็มจั่งซี้ล่ะ เห็นบ่ครับ ใบไม้สิหล่น เต็มพื้น พู้นน่ะ เต็มไปหมดเลยพี่น้องครับนะครับ ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิครับพี่น้องครับเดือนกุมภา มีนานะครับสองเดือนหลักๆนะครับส่วนเดือน เมษานะครับ ถ้าเข้าเดือนเมษาปุ๊บนี่ก็สิ อ่าเขาเรียกว่า ต้นมงต้นไม้ก็สิเริ่มผลิ บางต้นก็ดอกใบเขียวแล้วเนาะนะครับบางต้นก็แห้งอยู่นะครับ ก็อีกเทื่อหนึ่งก็สิพู้นล่ะ พฤษภาฝนเริ่มมาพี่น้องครับ ฝนเริ่มมาแต่จริงๆในช่วงกุมภามีนาก็สิมีฝนประปรายมาเป็นจังหวะจังหวะพี่น้องครับ เขาเรียกว่า อ่าฝนลงฤดูเนาะ นะครับฝนใหม่ฝนแรกก็ว่าไปพี่น้อง อันนี้นาข้างๆเพิ่นนี่เดี๋ยวพี่น้องครับ อันนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดแบบ ไร่นาสวนผสมเด้พี่น้องเฮ็ดดีเฮ็ดดีดีพี่น้องครับ ตรงนี้เพิ่นปลูกแต่ก่อนมันสิเป็นป่าเขาเรียกว่าป่าละเมาะเนาะป่ารกร้างเพิ่นก็มาปลูกบักพร้าว ปลูก อ่าไม้สัก ปลูก อ่าเขาเรียกว่า ไผ่พี่น้องครับ ใส่หลายอย่างอยู่พี่น้องเบิ่งเบิ่งแล้วเข้าท่าของเพิ่นแล้วเพิ่นก็เลี้ยงปลาพร้อม ถัดขึ้นไปจักหน่อยเพิ่นก็เลี้ยงปลาขายนะครับนี่หม้องนี้คือหม้อง เอามันมาไว้พี่น้องครับ หิวข้าวไปน้องนนท์ <laughs> ดันให้มันแล้วแล้วเป็นหยังเรา หรือเดี๋ยวครึ่งทางก็สิหิวแล้ว เอาลงทางใดน้องนนท์ อ๋อลงฝั่งพู้นติอ๋อบ่ได้ไปใส่อั่น นำกองเก่าแม่นบ่
ว่างลงแบบนอนกับเพื่อนนะครับเดี๋ยวน้องเราจะมาเลี้ยงครับ
อ๋อเพราะว่ามันต้องคัด คัดลำพร้อมแม่นบ่
แต่ที่เราเอาลงของเที่ยมัน อั่น ต้นมันบ่ถูกดินนะครับ
อ๋อ
มันก็สิตายเร็ว
เพิ่น เพิ่นสิมาสักเอาทีละต้น
เดี๋ยวเพิ่นสิมาเรียง
อืมๆเราแค่
ของไว้ครับ
นอนไว้ซื่อๆ
ครับ
โอเค
เดี๋ยวมันสิตาย
ใช่ มันมันทางใต้นี่มันบ่มีเนาะแต่แต่ไฟเท่านี้บ่แม่นในเก้าตันสิ จ้า เดี๋ยว ทีนี้มันมัน ที่ว่าสิ <laughs> ไปว่าว่าเดี๋ยวเพิ่น จ้า
หมดแล้วเดียวกัน
หมดแล้วเกลี้ยงแล้ว แล้วแล้วแต่บัดนี้ คันเราซันไว้จั่งซี้มันอยู่ได้โดนบ่น่ะ
ได้
เป็นปีบ่
ที่เลี้ยงบ่
หลายเดือน
ได้ สี่ห้าเดือนอยู่
สี่ห้าเดือน
จ้ะตามตะกี้อยู่สวนสักไว้ที่ละ กู้เดือน อัน ต้นเดือนพฤศจิกาบัดนี้เดือนมีนาเดือนมีนาจังเอามาปลูกมันก็เกิดอยู่แหม
อืมอันนี้กระสอบของน้องนนท์ตัวนี้เอามาจากใต้ร่มค้อแล้วนี่
จ้ะ
อันนี้เขียวๆเราตัดออกไว้เนาะยามนั้น
แต่คือเราบ่เอามัน เราเอาแค่แค่หอด
อืม
จ้ะ
เอาสีมนๆ
อืมแต่หอดยามนั้นยามเราสิปลูกตัวนี้ก็แห้งเราเราฟันอันนี้ออกก่อนเด้อ ฟันนี้ออกแล้วเราก็มาเอา
ลอกหน้าแห้งออกให้มันเปียกๆ
จ้ะ ฟัน จ้ะ แม่นแม่นอั่น แม่นแห้งบ่แห้งก็ช่าง เราเกลี่ยนี่ออกกัน
อืม
เกลี่ยนเกลี่ยนี่ออกแล้วเราก็จั่งมาสับ
โอเครอบรอบสามว่าหั้นเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
เอา จ้ะ
ทุกอันเลย อืมทรงเกิดให้อยู่
ตัวตัวนี้บ่ต้องเอา เอามาหอดที่นี่ก่อน
ฮอด เอ่อเขาเอิ้นมนๆเขียวๆตัดถิ้ม
จ้ะเขาว่า เขียวๆนี่คือบ่เอา มันอันนี้คือ
ซุมใหญ่กับซุมน้อยมันต่างกันจั่งใดสมมุติเราปลูกแล้ว หัวใหญ่บ่ รึบอกบ่ได้
มันอั่นแบบว่ามันมันมันสิความทนความต้านทานของโรคมันสิดีกว่ากว่าซุมน้อยจั่งซี้นะ
อ๋อแต่ว่าหัวนี่ขึ้นอยู่กับว่าดินแม่นบ่
จ้ะ ขึ้นอยู่กับเราบำรุงเอา
บางที ลำลำจั่งซี้ใหญ่ก็มี ลำใหญ่หัวน้อยก็มีจั่งซี้
จ้ะ
อ๋อ
จั่งซี้นี่ส่วนมากมันมันมันก็สิ หัวหัวมันบ่ร่อนต้นแต้นนะหัวบ่เต็มคือจั่งตัวนี้จ้ะ
เออซุมน้อยหลายแม่นบ่ แสดงว่าที่เราบ่ต้องเอาก็ได้แม่นบ่
ถ้ามันบ่พออีหลีเราก็เอาแต่ตัวกกมันนี่แหม
อ๋อ
ตัวกกมันนี่
เอาไว้เผื่อยาม
เอาไว้เผื่อว่าเผื่อเราบ่พอ
บ่พอ อืมๆแต่จริงจริงถ้ามันพอก็ทิ้งไปเลย
ถ้ามันพอเราก็บ่เอา
บ่สนใจ ดีดีไป
แต่ซุมจั่งซี้ได้หมดแล้วนี่
อืม
เราก็เอาตัวกกมันนี่แม่นบ่ได้สองท่อนจั่งซี้
อืม
ก็เจียนก็สับตุกนี้ออก เจียนตัวนี้ออกเราได้นี่ตัวนี้ ตัวนี้เราก็เอาทิ้ง
อืม เนาะ
ถ้าถ้ามันน้อยแรงคือ อั่น หัวมันบ่ดี ถ้าได้เราได้รุ่นนี้หัวมันสิดีนะ
อืมๆ
อือ มันแต่อั่นคัดเอาเพียง เห็นบ่แล้วมันแล้วมันสิเกิดขึ้นมามันสิบ่ได้ร่ำรี้รำไรจั่งซี้
อืม
มันสิดีกว่ากัน
เทิงดินเทิงหยังคันเฮ็ดเทื่อเดียวแล้วเลยมันก็แล้วมันก็ง่ายแหล้ว
บัดนี้เวลามันออกหัวมามันสิออกพร้อมกันเวลาผลผลิตเรากู้นี่มันสิรวดล้วนเลยจั่งซี้นะมันสิได้หลาย
อืม
ถ้าเราสามนี่มันสิเป็นบะล่อนต้นแต้นบางเงาเราสามนี่สิบ่มีฮอดหัวเดะ มันสิ
ใหญ่บ่ทันหมู่
คือกับบักแตงล่ะ
อายุบ่ได้
บักแตงเราสามนี่ก็คือกัน
อ๋อ
แตงสามนี่ก็
เด้บักอือเด้สามทันได้เกิดอยู่ <laughs>
<laughs> เกิดอยู่แต่ว่าก็เกิดแต่ว่าเวลา อั่น ขึ้นมาจั่งซี้มันสิเรียวเลยสิบ่ค่อยออกหมากเรานะ
เออเนาะ
ถ้ามันขึ้นได้พร้อมกันเบิดนี่โอ้ ดีเลย สามนี่มันบ่ดีหรอก
เป็นไปได้เฮ็ดตอนแรกให้มันได้โลดแม่นบ่
จ้ะ อันรอบนี้ อั่น จูดป่าบัดนี้ฝนมาเลยให้เพิ่นมาไถเดี๋ยวถ้าดินบ่บ่ซุ่มอย่าปลูก เดี๋ยวสิเบิ่งให้ดอก
อืม แม่นอยู่มันมันหลายมันมันบ่มันสิมาเฮ็ดคืออั่นไร่นาบ่ได้เดะ
จ้ะ
คืออันนั้นต้องปลูกแล้วแล้วเลย
ต้องให้ดินมันซุ่มให้ดินมันแตก จั่งค่อย อั่น สิบ่ขาดทุน
อืม
เดี๋ยวสิเบิ่งดินให้ดอก ว่าดินพอปลูกได้บ่ปลูกบ่ได้
ครับพี่น้อง ก็เป็นการอันเสร็จ ครับ สำหรับ มื้อนี้นะพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้ มาถือว่าหลายอย่างเลยพี่น้องครับตั้งแต่ ไอ้สักค้างเนาะ สักค้างบักสักค้างมะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศพี่น้องครับ แล้วก็ หดผัก จากนั้นก็ไป เอ่อเก็บลำมันพี่น้องครับ มามาตัดเอาพันธุ์มันน่ะพี่น้องครับซอยน้าเพิ่นนะครับ น้าเพิ่นกำลังสิกู้มันนะครับ เราก็สิได้เอาพันธุ์มัน นะครับไปปลูกนะครับ ก็มาซอยเพิ่นตัดเพราะว่า เพิ่นน้าเพิ่นให้ฟรีเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ถือว่า พึ่งพาอาศัยกันครับ เพิ่นให้ฟรีเราก็มาตัดซอยเพิ่นนะครับสำหรับมื้อนี้ก็คนบ้านนาขออนุญาต เข้าบ้านก่อนเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ